อยู่ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์เราก็ได้รับน้ำพระทัยของ บรรดา ต้องมีความร่วมมือกัน ท่านวัชระนี่ก็เลยคิดขึ้นมาวันนี้ เราก็ตระหนักว่า เราต้องเป็นส่วนหนึ่ง
สงขลา ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูนักเรียน ตลอดจนท่านรองศาสตราจารย์ดรเจตน์ โทณวณิก ท่านกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ท่านภัทรสันติทัศน์ ท่านกิจกรรมมอบเงินช่วยเหลือโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยในภาคใต้ จังหวัดสงขลาภัยพิบัติผู้ที่ได้รับผลกระทบ จะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียน ครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองดรสวัสดีค่ะผู้ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลานี้และความเป็นมานะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณท่านครับ เพื่อนๆน้องๆหลานๆนักเรียนทุกท่านครับวันนี้องค์การสวนสัตว์โดยที่จะมีชื่อเสียงมีคนสนใจมาก ก็เลยเขียนโครงการนี้ขึ้นมานะโดยท่าน ฝ่ายบริหารขององค์การสวนสัตว์ท่านอาจารย์เจตท่านวัชระรวมทั้งหลายท่านเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครอยากจะใช้หมูเด้งไปใช้ ก็ยินดีนะเราเราครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่า อยากจะให้บอกหวังว่าเมื่อ เมื่อออกไปแล้วเนี่ยเราหวังว่าจะมีภาคส่วนอื่นๆเนี่ยสนใจ
ที่ฉุกละหุกหลายอย่าง ในตอนที่มีภาวะการเกิดอุทกภัย จากบรรดาน้องๆเด็กๆนักเรียนทั้งหลายโรงเรียนแต่ละได้มีส่วนในการดูแลสังคม องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้มีโอกาสในการช่วยดูแลสังคมและเพียงแค่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าในพื้นที่ภาคใต้พื้นที่สงขลาของเราทางมูลนิธิ ที่อยู่ภายใต้พระ พระอุปถัมภ์สมเด็จพระเทพนภรัตน์สมเด็จพระนิธิฐาธิราช สิ่งทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่หายากครับสัตว์ที่เคยเห็นสัตว์ที่เคยพบอาจจะไม่เคยเจอตัวจริงเป็นยังไงบ้างเราก็อยากจะแลกเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ต่อไปก็อาจจะไปลงพื้นที่คือเป็นการสร้างเด็กเป็นการพัฒนาครูเป็นการให้กำลังใจทุกท่านนะครับและนี่เป็นแค่ช่วง
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ โรงเรียนต้นตันหยงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ โรงเรียนวัดท่านางหอม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ นะคะ โรงเรียนที่ สิบสี่ โรงเรียนชุมชนบ้านรางควาย อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาค่ะ
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะผู้บริหารองค์การ สวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อนครู วันนี้ ทำให้เราย้อนนึกไปถึงเดือนพฤศจิกาเป็นน้ำใจที่มีคุณค่า เป็นน้ำใจที่มากกว่ามูลค่าเป็นตัวเงิน ก็คือความเข้าใจ ในเจตนา
นะคะ <laughs> พี่ๆสื่อมวลชนบอกได้นะคะ
คือในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถามว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่หรือไม่ ต้องบอกว่าไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่ นะครับอย่างเช่นท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์เนี่ยท่านอรรถพรเนี่ยนะครับท่านวัชระแล้วก็ทีมงานทั้งหลายเนี่ยก็พยายามที่จะส่งเสริมให้มีวิถีในการนำสัตว์นะครับไปมีส่วนร่วมกับประชาชนพาคนมามีส่วนร่วมกับสัตว์ในลักษณะต่างๆแต่เมื่อว่า พอผ่านมาตัวที่หกที่เจ็ดเนี่ยนะพอมาถึงหมูเด้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าทีมงานก็มีความชำนาญนะครับบรรดาผู้คนทั้งหลายก็ให้ความสนใจแล้วหมูเด้งเขาก็ มีดีในตัวเขานะครับมี มีบุญกุศลมาในส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ได้รับมาตั้งแต่เกิด ทำให้คนสนอกสนใจมาก อันนั้นก็ต้องถือว่าเป็นพิเศษสำหรับหมูเด้ง บรรดาคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องประคับประคองครับ ทำยังไงที่จะจัดการไม่ให้เกิดผลในทางลบ คนมาเบียดเสียดยัดเยียดกันมากเกินไป หรือว่าคนทำมาหากินจนกระทั่งเกินงามนะครับ ก็เลยมีลักษณะที่จะทำยังไงให้หมูเด้งครับเป็นตัวขับดัน เป็นตัวขับเคลื่อน ไม่ใช่แต่แค่เพียงความสนใจของคน แต่ว่าเป็นภาคส่วนต่างๆในสังคมนะครับ ก็เลยต้องพากันทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ ประสบการณ์จากหมูเด้งนะครับ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็พยายามจะถอดบทเรียน ว่า มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เริ่มต้นมานะครับ จนกระทั่งถึงจุดที่เราสามารถประคับประคองได้ และต่อไปเนี่ยจะทำอย่างไรให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายเข้ามามีในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีทำอยู่นะครับครับ